มองใกล้ไม่ชัดใช่ไหมคะ อยากได้กรองแสงสีฟ้าด้วยใช่ไหม แล้วก็อยากได้แว่นกันแดดด้วยใช่ไหม เล็กแนะนำตัวนี้ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกใส่แว่นกันแดดพกแว่นให้เยอะแยะอีกต่อไปทุกคน ตัวนี้นะคะ เป็นทั้งแว่นสายตามองใกล้มองกลางมองไกลชัดทุกระยะ ตัวนี้เล็กไม่มีค่าสายตาเอียงนะ ตัวนี้คือเป็นแบบแว่นที่แบบเป็นกรอบที่แบบคนนิยมมาก ตัวนี้ที่เล็กใส่จะเป็นสีม่วงเลยทุกคน มาดูกันว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง เล็กทดสอบก่อนนะว่า ยู วี มันกรองได้หรือเปล่า อ้าวดูการทดสอบกันไปเลยค่ะทุกคนนี่ แบบนี้จะเห็นว่าตรงเลนเนี่ยมันจะเริ่มดำๆใช่ไหมคะ นี่กันแดดได้เป็นเลนออโต้นี่เห็นไหมคะ ตรงนี้กันได้จริงนะทุกคน ตรงเนี้ยเริ่มดำอ่ะเดี๋ยวเล็กทำให้ดู อันนี้จะเป็นแสง ยู วี นะ เวลาเราโดนแสง ยู วี มากๆ สายตามันก็จะไม่ดีใช่ไหมคะ เล็กขอหลับตานิดนึง เห็นไหม แบบนี้เลย อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่า ยู วี เราอะเยอะแค่ไหนนะคะ กรองไปให้แบบนี้เลยจอนไปแบบ แล้วมันจะสบายตามาก ไม่ต้องถอดแว่นเข้าแว่นออก เราไม่ต้องใส่อะไรหลายๆอย่าง ถ้าเกิดว่าแดดแรงนะ ทุกคนตรงนี้มันก็จะเป็นแบบสีม่วง ซึ่งแบบเสมอกันอะเออ แล้วมันจะเข้มกว่านี้เยอะ ที่สำคัญนะ ราคาไม่แพงด้วย มีผ้าแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ผ้าเช็ด ผ้าเช็ดเลนส์นี่คือไม่ ไม่ใช่แบบเกรดถูกนะ แล้วกล่องมาแบบนี้เลย นี่แบบนี้ ใครสนใจนะ เล็กแปะพิกัดให้แล้วนะคะ